สวัสดีค่ะ วันนี้โยคะง่ายๆ by เพื่อนเก๋เพื่อนเชอเทป2เนาะที่บ้านสีฟ้ารีสอร์ทเราถ่ายวันนี้อีกเทปหนึ่งต่อเนื่องเลยเนาะ
ค่ะ ที่ตราดนะคะเราอยู่ที่เกาะกูดนะคะตราดนะคะก็คือบรรยากาศจากทะเลและอาจจะมีเสียงแทรกทะเลนิดนึงเพื่อ
ค่ะที่ตราด ค่ะ ใช่ใช่
ให้ทุกท่านได้เห็นว่า
บรรยากาศกำลังสวยงามพระอาทิตย์กำลังจะตกค่ะค่ะ
ตอนนี้เที่ยวได้แล้วนะคะโอเคงั้นเรามา flow ต่อเนื่องประมาณ 15-20 นาทีนะคะโอเคประจำ
กับเพื่อนเคสเนาะค่ะ
ถิ่นเลยค่ะประจำถิ่น โอเคเริ่มกันที่ down dog เลยค่ะอ๋อหรือไหว้พระอาทิตย์ขอโทษค่ะเพื่อนเคสไหว้พระอาทิตย์นะคะอยู่ที่หัวเสือเลยนะคะ
ไหว้พระอาทิตย์ค่ะ
ไหว้พระอาทิตย์ sun A ก่อนนะคะเราจะด้วย B ต่อนะคะ
ซันเอค่ะ ค่ะ
หายใจเข้าค่ะ ยกแขนขึ้นมือประกบค่ะตามองมือค่ะหายใจออกพับตัวลงค่ะ หายใจเข้ายืดหลัง flat back ค่ะ หายใจออกค่ะวางมือค่ะ หายใจเข้าอีกทีกระโดดไปค่ะ jump back หรือไม่ก็คือค่อยๆก้าวไปค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ทำ flow ค่ะ วินยาสะ flow ไปเลยค่ะตามลมหายใจของตัวเองนะคะหายใจเข้า down dog ค่ะ จะเล่นกับพระอาทิตย์ที่กำลังตกนะคะ จากนั้นค่ะหายใจเข้าค่ะยกขาขึ้นมาค่ะก้าวเท้าขึ้นมาหรือ jump forward มาข้างหน้าค่ะ flat back ค่ะ หายใจออกพับค่ะหายใจเข้ายืดมือประกบตามองมือค่ะ หายใจออกลดมือลงข้างลำตัวค่ะ ต่อไปเป็น sun B เลยไหมโอเคหายใจเข้ายืดแขนขึ้นค่ะ
ค่ะ
หายใจออกกดก้นลงค่ะ หายใจออกพับค่ะ หายใจเข้า จะพูดไม่ทันละแล้วก็จากนั้นก็คือ jump back ไปด้านหลังค่ะ ค่ะ วิญญาสะค่ะ
วินยาสะค่ะ
Upward Dog
upward dog นะคะ
Downward Dog
ค่ะ จากนั้นก็คือหายใจเข้าค่ะก้าวเท้าขวามาระหว่างมือค่ะ
ก้าวเท้าขวามาระหว่างมือด้านหน้านะคะ
แล้วก็ยกขึ้นเป็นนักรบหนึ่งเลยค่ะ หายใจออกค่ะวางมือลงกับพื้นค่ะก้าวเท้าขวาลงเข้าไปค่ะ หายใจเข้าอีกทีหนึ่งค่ะยกขาซ้ายขึ้นมาค่ะเอาวิญญาสะค่ะวิญญาสะค่ะขอโทษค่ะวิญญาสะค่ะ ค่ะหายใจออก down dog ค่ะ หายใจเข้าก้าวเท้าซ้ายมาข้างระหว่างมือค่ะ ขึ้นนักรบหนึ่งเลยค่ะ หายใจออกค่ะพับตัวลงไปค่ะ down dog ค่ะ
วินยาสะค่ะ
วิญญาสะอีกรอบนึงค่ะ
เราจะค้าง5ลมนะคะ
เนื่องจากว่าเคสเขาจะฝึกอยู่แล้วนะคะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะห่างหายไปนิดนึงนะคะ
5
แล้วกลางเท้านะคะโอเค
3 2 1 หายใจเข้างอเข่าจ้ำไปข้างหน้าค่ะ
หนึ่งค่ะ ค่ะ Flat back ค่ะ
Flat back
พับตัวค่ะแล้วก็
Forward bend
หายใจเข้าอีกทียกมือขึ้นงอเข่าไปทางด้านหลัง chair pose ค่ะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้นวางแขนข้างลำตัวค่ะ จากนั้นเราจะมาอยู่ที่ท่า
ด้านข้าง
ด้านข้างนะคะ จะทำเป็นท่า อะไรนะ นักรบก่อนไหม
ได้ค่ะ
นักรบก่อนทำเป็นนักรบ2นะคะ วิธีการเข้าท่านะคะก็คือจะหายใจเข้ายกมือหายใจออกก้าวเท้าขวามาด้านข้างเลยนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือย่อแล้วก้าวเท้าซ้ายขวานะคะโอเคปลายเท้าเป็นเลขอ่ะหันขวาขวาไปนะคะ จากนั้นหายใจเข้าค่ะยืดตัวค่ะ หายใจออกกด เข่าลงค่ะ ค่ะ ค้างท่าอยู่นิดนึงนะคะค้างท่าแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นค่ะหายใจเข้ายืดตัวค่ะ หายใจออกฉุดแขนไปด้านหน้าค่ะ วางแขนที่หัวเข่าค่ะ วาดแขนซ้ายขึ้นขนานใบหูค่ะ มองไปตามปลายมือซ้ายนะคะ หายใจค่ะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้น นักรบหนึ่งค่ะ หายใจเดี๋ยวต้องเป็น reverse ค่ะ โอเคหายใจเข้ายืดตัวค่ะหายใจออกพลิกฝ่ามือขวาค่ะแล้วฝ่ามือซ้ายเนี่ยกดไปที่ขาค่ะแล้วก็หายใจค่ะโค้งไปนะคะ หายใจเข้ายืดตัวแล้วก็ไต่มือลงไปอีกนิดนึงค่ะ หายใจเข้ากลับมาค่ะ แล้วก็ปิดขาค่ะทำด้านซ้ายนะคะ
อีกข้างหนึ่ง
เปิดขาซ้ายหายใจเข้ายืดตัวค่ะหายใจออกกดเข่าลงค่ะ Warrior Two ค่ะ หายใจเข้ายืดตัวค่ะหายใจออกฉุดปลายมือซ้ายไปค่ะแล้วก็วางลงค่ะ วาดแขนขึ้นค่ะ หายใจค่ะ3 2 1หายใจเข้ายกตัวขึ้นค่ะ Warrior Two ค่ะ แล้วก็ตั้ง ยืดขาซ้ายตรงค่ะ
ยืดขาซ้าย
หายใจเข้าค่ะยืดตัวค่ะหายใจออกค่ะเปิดค่ะแล้วก็หันอย่างนี้ เปิดมือซ้ายขึ้นนะคะแล้วก็กดไป เพื่อนเก๋ค่ะ reverse แล้วค่ะ
Reverse ละค่ะ
<laughs> ขอโทษค่ะ
ฟัง
reverse นะคะ หายใจค่ะ หายใจเข้ายืดตัวค่ะกลับมาค่ะ จากนั้นเราก็ปิดปลายเท้าค่ะแล้วก็ มาทำท่าอะไรต่อเพื่อน
นี้
โอเค หายใจเข้าค่ะปิดเราจะหันขาขวาค่ะ45องศา
หัน ค่ะ
แล้วก็เท้า
9ขวา 90
ซ้ายตามมานะคะหันมา
ดึงขาหลังเข้ามา
9
step เข้ามาให้ชิดอีกนิดนึงนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
บิดสะโพกเหมือนเดิมนะคะบิดสะโพกเหมือนเดิมค่ะ
บิดสะโพก ค่ะ
มือจับเอวค่ะหายใจเข้ายืดตัวค่ะ
ค่ะ ใครพนมมือต้องพนม
อ๋อใครพนมมือข้างหลังได้พนม
ถ้าพนมมือข้างหลังได้ให้พนมถ้าไม่ได้ก็จับข้อศอกฝั่งตรงข้ามนะคะ
ค่ะ โอเคหายใจเข้ายืดตัวค่ะหายใจออกค่ะก้มค่ะพับตัวลงมาจากข้อต่อสะโพกค่ะ ตามองไปไกลๆนะคะครึ่งทางก่อนนะคะจากนั้นหายใจเข้ายืดตัวไปข้างหน้าค่ะหายใจออกกดตัวลงมาค่ะให้ชานุอาสนะนะคะก็คือจะให้หน้าผากเนี่ยกดติดกับหน้าแข้งของเรานะคะหายใจค่ะ3 2 1หายใจเข้าค่ะยกตัวขึ้นมาจากหน้าแกนกลางลำตัวนะคะเกร็งแล้วก็ปิดขาขวาเปิดขาซ้ายค่ะ แล้วก็เอาขาขวาตามมานะคะเป็น45องศาค่ะถ้าเกิดว่าใครที่มือจับข้อศอกอยู่เนี่ยให้สลับข้างจับนะคะสลับข้างจับค่ะ
ค่ะ
ค่ะหายใจเข้ายืดตัวค่ะ
อันนี้ chest to knee ค่ะท่านี้เนาะ
โอเคหายใจออกพับตัวลงไปครึ่งทางก่อนค่ะ จากนั้นหายใจเข้ายืดตัวไปข้างหน้าแล้วก็ค่อยๆพับตัวลงไปค่ะ เห็นไหมคะสะโพกจะต้องขนานกันนะคะ3 2 1หายใจเข้าเขม่าหน้าท้องค่ะยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ โอเค
Down dog
จากนั้นเราจะไปที่ ไวติงไหม
ค่ะต้องดู
ไวติงค่ะ
down dog ก่อนค่ะ
เอามือค่ะวางไว้ทั้งข้างหน้านะคะเท้าระหว่างมือนะคะเป็น down dog ก่อนเนาะ
ค่ะ
down dog เดี๋ยวเราจะยืดโดยการเปิดสะโพกนิดนึงก่อนนะคะหายใจเข้ายกขาขวาขึ้นค่ะ มือขากระดกนะคะพยายามอย่าให้ก้นมัน ไอ้นี่กันคว่ำขากระดกเท้านะคะ
ความสะโพกค่ะ
แล้วก็วางค่ะหายใจออกวางค่ะวางขาหายใจเข้ายกค่ะขาขวาขึ้นข้างเดิมข้างเดิมข้างเดิมขอโทษจ้าโอเค ปิดก้นลงเอาก้นลงก้นลงยังไม่เปิดยังไม่เปิดกระดกค่ะหายใจออกวางลงค่ะขาขวาอีกรอบนึงนะคะหายใจเข้ายกขาขวาขึ้นค่ะขาเท้ากระดกค่ะ กระดกกระดกเพื่อนโอเคหายใจออกวางลงค่ะสลับเป็นข้างซ้ายนะคะหายใจเข้ายกค่ะขาซ้ายขึ้นเท้ากระดกปลายเท้ากระดกก้นสะโพกเท่ากันนะคะ หายใจออกวางลงค่ะ หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นอีกรอบนึงค่ะ วางลงค่ะหายใจออก หายใจเข้ายกขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเคหายใจออกวางลงค่ะทีนี้เราจะทำสกอร์เปียนนะคะโดยใช้ขาขวานะคะหายใจเข้ายกขาขวาขึ้นคราวนี้ยกให้สูงเลยค่ะ แล้วก็พ้อยปลายเท้านะคะจากนั้นให้
ยกส้นเท้าด้วยไหมคะยกส้นเท้าด้วยเนาะ
งอเข่า ขวายกค่ะยกส้นเท้าก่อนค่ะส้นเท้าซ้ายขึ้นแล้วก็งอเข่าค่ะเพื่อพยายามว่าประมาณว่าให้กดเข่าติดกับก้นของเราแล้วก็ให้คว่ำ ไหล่ลงนะคะอย่าเปิดไหล่ออกนะคะโอเคหายใจค่ะ จากนั้นเราจะไปเข้าสู่ท่าไวติงเลยเนาะวางค่ะวางขาขวาลงข้างด้านหลังนะคะวางลงด้านหลัง นะคะแล้วก็ยกค่ะยกค่ะยกมือขวาขึ้น มองไปข้างๆโอเค3 2 1 ค่ะ กลับมาค่ะ down dog นะคะ เราจะทำข้างซ้ายที่เหลืออีกหนึ่งข้างนะคะ หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นค่ะพอยเท้ายกให้สุดแล้วก็เขย่งปลายเท้าขวาขึ้นค่ะ โอเค จากนั้นก็หายใจเข้าอีกที บิดค่ะ ยกงอ งอ โอเค งอ งอเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำ wild thing นะคะ หายใจเข้าค่ะ วางค่ะ วางขา ขาข้างไหนเนี่ย ซ้าย <laughs> โอเค wild thing นะคะ โอเค 3 2 1 ค่ะ กลับมา down dog ค่ะ คลายหลัง walk the dog นิดนึงค่ะ ย่ำสลับไปมา สลับไปมานะคะ งอเข่าซ้าย ตึงเข่าขวา แล้วก็สลับไปค่ะ โอเค จากนั้นลงมาที่ child pose อะค่ะ คลายหลังนิดนึง เทปนี้อาจจะเร่งๆกับพระอาทิตย์กำลังตกอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงนะคะ แต่เทปนี้สำหรับท่านที่เคยฝึกโยคะมาก่อนแล้วนะคะ ตามคำเรียกร้อง หายใจเข้ายกตัวขึ้นเลยค่ะ โอเค <laughs> ยืนขึ้นเลยค่ะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วยังคะโอเคค่ะ
เป็นไงคะ ยังพอได้อยู่
ยังพอได้อยู่ค่ะ
<laughs>
<laughs> เราหยุดเพราะพระอาทิตย์จะไปแล้ว
นะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณนะคะ ช่องโยคะง่ายๆ
ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ Subscribe
ค่ะ ค่ะ
กระดิ่งด้วยนะคะ
สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ
โอเค เราจบด้วยนมัสเตไหม เพราะว่านี่โฟล์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
นมัสเตขอบคุณค่ะ
นมัสเตขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ